เด็กคอตก เอ้ยแม่จ๋าช่วยด้วยเอ้ยรับสภาพโอ้ย แม่จ๋าช่วยด้วยแม่ช่วยหนูด้วยแม่จ๋า แม่ช่วยหนูด้วยหนูโดน หนูโดนเป่าขน โอ้ยรับสภาพรับสภาพ โอ้ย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  แม่ช่วยด้วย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  แม่ช่วยหนูด้วยเอ้ยช่วยหนูด้วยเอ้ยหนูไปไหนไม่ได้เลย โอ้ย ช่วยหนูด้วยโอ้ย หนีไปไหนไม่ได้เลยโอ้ยไปไหนก็ไม่ได้เลย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ย ช่วยด้วยเอาไปดีกว่า โอ้ยนั่งนานแล้วนั่งนานแล้วโอ้ย ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยดูตาดูด้วยโอ้ยดูจนไม่ไหวเลยแม่จ๋า แม่มาช่วยหนู